สวัสดีพี่น้องปองไปนะครับผมมาพอกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้บรรยากาศดีๆครับฮ้อนๆแต่ว่าลมนะครับพี่น้องไข่แน่ฮ้อนข้าวฮ้อนแน่ขี้ฝ่าก็บ่มีเลยนะครับพาพี่น้องมากินแซ่บๆครับตำกุ้งสดซื้อเอาครับมื้อนี้นะครับพี่น้องตำกุ้งสดมีฮ้อนอาจักตอนบักฮุงหรือตอนบักม่วงผมบ่แน่ใจนะสิมีทั้งสองเดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนนะครับถาดนี้นะครับสองร้อยบาทนะครับพี่น้องสองร้อยบาทผักเฮามีแค่นี้ครับพี่น้องนะครับเราก็มีข้าวปุ้นของเจ้าของนำนะครับผมลวกแซ่บๆนัวๆคือเก่าสนใจสั่งได้นะพี่น้องเด้อนะครับหิมะบาทที่นี่ ซิมมังกรเพิ่นมาเปิดร้านใหม่ครับ เขาเจ้าว่าแซ่บว่าซั่นว่าก็เลยจัดเลย อืม รสชาตินัว นะครับ ผมบ่มัก หวาน นะครับบางร้านนี่ตำหวาน อืม กุ้งตัวพอดีคำ ผักกินบ่หลายดอกมื้อนี้ สิมีตอนเพิ่นมีฮอดบักม่วงฝานใส่นำนะครับ อันนี้บักฮุ่งตอนบักฮุ่ง บักม่วงนี่ น่าจะเป็นพวกยำ แซ่บแซ่บแซ่บ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเอาเส้นขนมจีนก่อนเส้นข้าวปุ้นก่อนเหนียวดีดีพี่น้อง <coughs> ปลาแดก ปลาแดกกัน เข้มข้น ฮะ ขาดข้าวปุ้นบ่ได้ดอกไปใส่ก็ได้ ลืมสั่งเป็น ตำ เกาเหลาครับ คิดอยากกิน ขนมเส้น น้ำยา ตีนไก่พี่น้อง ลืมซื้อตีนไก่มา มื้ออื่นสิไปซื้อใหม่ ซื้อมาต้มแล้วก็ เฮ็ดน้ำยาครับ แซ่บ บอกเลย เด็ดมาก ได้แทะตีนไปในตัว อื้อหือ ได้กุ้งหลายหลาย ที่บอกราคาพี่น้องนี่ญ้อนว่าอยากให้เห็นว่า นำบ้านเรานะครับในราคาเท่านี้ ในราคาที่บ่แพงนะครับสามารถกินได้อิ่ม ส่วนตัวผมมองว่า มันได้หลายครับ อืม ลม บรรยากาศข้างหลังเป็นไง ดีป่ะ <coughs> อืม เพิ่นใส่ บักถั่วแล้วก็ใส่ข้าวโพดพร้อมครับ เฮ็ดเป็นคล้ายๆตำไทย ปกติเจ้าของติดตามเอาเอง ตอนนี้ผมเฮ็ดกุ้ง กุ้งดองน้ำปลากวนไว้ครับ ไว้บ้านพัก แช่ช่องฟรีซไว้ เดี๋ยวคงได้กินครับ วิธีการเฮ็ด เอ่อ น้ำปลากวน เคยลงแล้วนะครับผม น้ำก็เอามา อากาศมันร้อนหลาย แต่ว่าน้ำบ่เย็นปานใดครับ <coughs> อืม กุ้งประมาณ ยี่สิบตัว ฮอดบ่ น่าสิฮอด ถามเองตอบเอง ข้าวโพด บ่ได้กินใส่ <coughs> บ่ได้กินตำใส่ บักหุ่งโดนแล้ว ซุเที่ยตำนี่มีแต่ ขนมจีนอย่างเดียว <laughs> อืม เอ้ายังยังอยู่ เล่นตอนกุ้ง อืม เหยาะใส่เอาปลาแดกลงไปครับ สิดปลาแดกลงน้ำจักหน่อย เอาความหนงนัว อืมเสียดายบักนาวแหละพี่น้องเบิ่ง คือจั่งเพิ่นบ่ตำเนี่ย อืม เกียเห็นอีกตัวหนึ่ง เบิดแล้วครับ ตอนกุ้งเบิดแล้ว ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับเด้อจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจให้กันในกันแล้วกันครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ